ใครที่กำลังจะซื้อรถไปทำมาหากินนะครับ เปิดร้านขายของ เปิดเป็น food truck ต่างๆนะครับ รถคันนี้นะครับก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมก็ได้หยิบกุญแจรีวิวอีกแล้วนะครับ รถคันที่ผมหยิบกุญแจมารีวิวก็คือคันที่อยู่ข้างๆผมนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับก็ได้เป็นรถกระบะทำมาหากินนะครับ ก็คือ SUZUKI Carry นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ใหม่มากๆ พร้อมใช้งานพร้อมนำออกไปทำมาหากินได้เลยนะครับ จะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สภาพก็เหมือนรถใหม่เลยนะครับ กุญแจที่เขามีมาให้นะครับ ก็ครบทั้งสองดอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ รถคันนี้นะครับก็วิ่งไปเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถสภาพใหม่มากๆนะครับ เดี๋ยวลองดูสภาพทั่วๆไปภายในห้องโดยสารนะครับ ด้วยความที่เป็นรถกระบะทำมาหากินแบบนี้นะครับ สภาพภายในห้องโดยสารของเขาก็จะมีเบาะสามารถนั่งได้สองคนนะครับ หรือว่าจะแถมตรงกลางนั่งเป็นสามคนก็ได้ คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับเกียร์กระปุกนะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็เป็น หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ สภาพดูสิครับ เพดานของเขาก็ยังใหม่นะครับ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ บริเวณหัวหมอนเบาะก็ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูสภาพหัวน็อตต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยในการขยับเลย รถ SUZUKI Carry ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ด้วยความที่เป็นตัวใหม่นะครับ ไฟของเขาก็จะได้อยู่ในระนาบเดียวกับกระจังหน้านะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเก่านะครับ ไฟของเขาจะอยู่บริเวณด้านบน แต่อันนี้ได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ลวดลายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นโฉมเดียวกับที่อยู่บนโชว์รูมเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ หากเรามองจากด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นตาสัญลักษณ์ Suzuki อยู่บริเวณกระบะหลังตรงนี้นะครับและที่สำคัญไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ คือรถที่พร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตู้ด้านหลังตรงนี้ถ้าเราไปต่อเติมเองเนี่ยอาจจะประมาณเกือบ สองแสน บาทเลยนะครับ สิ่งที่พิเศษแล้วก็คุ้มค่าสำหรับคันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สภาพภายในของ food truck เขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละจุดนะครับ โครงสร้างต่างๆของเขาที่ต่อเติมนะครับ เป็นของดีนะครับ ไม่ใช่ของเก๊ๆนะครับ แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ สามารถเปิดร้านขายของได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณครัวของเขานะครับ แล้วก็ได้ต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ สามารถวางของได้เลย ถ้าเราซื้อรถใหม่มาทำเนี่ยต้องใช้งบประมาณอีกมากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ยังใหม่อยู่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่กำลังจะซื้อรถไปทำมาหากินนะครับ เปิดร้านขายของ เปิดเป็น food truck ต่างๆนะครับ รถคันนี้นะครับก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปเนี่ยไม่ต้องเสียเงินไปตกแต่งเพิ่มเลยนะครับ
Got the feeling, come back to me.
ใครที่สนใจนะครับจะผ่อนยาวๆ หรือว่าดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ สนใจก็สามารถทักมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ หรือถ้าใครสนใจอย่ารอช้าครับ สามารถเข้ามาชมรถคันจริงได้นะครับ ตั้งอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ชื่อร้าน Bangkok Car Center นะครับ ในวันนี้รายการหยิบกุญแจรีวิวต้องขอลาไปก่อนนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหน ที่จะหยิบกุญแจมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ